ดูนี่สิคะ โอ้โห เห็นกันจะๆเลย โอ้โห มากัดกินต่อหน้าต่อตาเลยแม่คุณทำไมแม่คุณถึงขนาดนี้ ดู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 เธอทำ โอ้โห ถึงแม้ใบมันไม่ค่อยสวยก็ไม่เป็นไรนะคะ เราเอาปลอดสารไว้ก่อนเนาะไม่จำเป็นต้องงามเลิศในปัตตภีก็ได้นะคะตระกูลผักกาดเนี่ยหนีไม่พ้นหรอกยังไงก็ต้องใบจะเป็นอย่างนี้นะตระกูลคะน้าก็เช่นกันนะคะ ใบเขาจะประมาณนี้หนีไม่พ้นนะคะ ตัวการหลักเลยศัตรูของตระกูลผักกาดทั้งหมดนะ ทุกผักกาดเลยนะ ก็คือหมัดดินนั่นเองเขาจะอยู่ใต้ดิน เราไม่สามารถที่จะ กำจัดเขาได้ เพราะอะไรเพราะว่าเราเป็นปลูกอินทรีย์นั่นเองเราไม่ใช้สารเคมีเล็กปะปนกันไปนะคะวันกำลังจะคิดเมนูเอ๊ะอะไรดีเนาะ ช่วยเขียนใต้คลิปให้พรหน่อยนะทำเมนูอะไรดีนะอาทิตย์หน้าคุณพรก็จะถอนไป ประกอบอาหารแล้วนะคะ คุณพรจะพามาอัปเดต ผักกาดกวางตุ้งนะคะ หลังจากลงแปลงแล้วเป็นเวลา2 สัปดาห์ นี่ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ค่อนข้างที่จะขยายแล้วนะคะ อันนี้เขาจะมีอายุ ประมาณ 45 วันนะทุกคน อันนี้2 อาทิตย์ก็ หลังจากลงแปลงก็ประมาณ 14 วัน บวกกับอยู่บนถาดหลุมอีกนะคะ ก็ อีกประมาณสักอาทิตย์กว่าๆนะ เราก็จะถอนไปประกอบอาหารแล้วนะคะผู้พรก็จะคิดเมนูไว้แล้วว่าเอ๊ะ จะทำเมนูอะไรดีเนาะผักกาดกวางตุ้งคุณพรนี้นะคะ ก็ถามว่างามไหมไม่ค่อยงามนะคะ ตามอัตภาพนะ เพราะว่าเราปลูกแบบ ตามมีตามเกิดนะคะ เราปลูกไม่ใช่แบบ คือ เขาเรียกอะไรอะ ปลูกแบบอินทรีย์นะปลูกแบบอินทรีย์นะคะ ก็เลยต้นก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคน นี่นะคะ ก็โดนกินใบบ้างเป็นธรรมดานะคะ ของตระกูลผักกาดเขาจะใบเขาจะประมาณนี้นะจะโดน แมลงชนิดหนึ่งนะคะ ที่อยู่ใต้ดินมากิน เนี่ยดูกองเขาก็ค่อนข้าง กอก็ค่อนข้างใหญ่อยู่นะ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะคะ นี่นะคะ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นี่เนี่ยนะคะ เห็นไหมก็กอค่อนข้างที่จะ ใหญ่เล็กปะปนกันไปนะคะ วันกำลังจะคิดเมนูเอ๊ะอะไรดีเนาะ ก็ถ้าเป็น กวางตุ้งน้ำมันหอยก็น่าจะอร่อยนะคะ ทุกคน หรือเปล่านะคะ ช่วยเขียนใต้คลิปให้พรหน่อยนะทำเมนูอะไรดีนะอาทิตย์หน้าพรก็จะถอนไป ประกอบอาหารแล้วนะคะ นี่ ดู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  ดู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 ขึ้นมากินใบเห็นชัดๆเลยนะคะ ดูนี่ดูนี่ โอ้ อย่างนั้นเลยเนาะอาจจะเจาะกินแล้วเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมกำลังจะเจาะเห็นไหมเห็นกับตาเลยนะคะ ทุกคนดูสิดูสิ โอ้โห ทำยังไงเนี่ยพ่อคุณแม่คุณทำยังไงดีเนี่ย อะไรจะขนาดนั้นเห็นกันจะๆนะคะ อันนี้เราก็จะทำเป็นรุ่นๆนะคะ รุ่นที่สองก็กำลังเพาะเมล็ดอยู่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะค่อยๆปลูกไปทีละรุ่นทีละรุ่นเพื่อที่จะให้มีผักกินตลอดเนาะถึงแม้นใบมันไม่ค่อยสวยก็ไม่เป็นไรนะคะ เราเอาปลอดสารไว้ก่อนเนาะไม่จำเป็นต้องงามเลิศในปัตตภีก็ได้นะคะ เราก็สามารถที่จะปรุงเป็นอาหารได้เนาะเอาความปลอดภัยไว้ก่อนดีกว่าครูภรณ์ว่าเนาะ สวยงามเหมือนกันนะคะ ไม่ได้ไม่ได้เราต้องชมผักตัวเองนะคะ ทุกคน แต่ใบเขายังไงยังไงก็ต้องโดนกินนะคะตระกูลผักกาดเนี่ยหนีไม่พ้นหรอกยังไงก็ต้องใบจะเป็นอย่างนี้นะคะ ใบจะแหว่งๆอย่างนี้นะคะ คะน้าก็เช่นกันตระกูลคะน้าก็เช่นกันนะคะ ใบเขาจะประมาณนี้หนีไม่พ้นนะคะเขาเรียก หมัดดินเนาะหมัดดิน ตัวการหลักเลยนะคะใน ศัตรูของ ตระกูลผักกาดทั้งหมดนะทุกผักกาดเลยนะก็คือหมัดดินนั่นเองเขาจะอยู่ใต้ดินเราไม่สามารถที่จะ กำจัดเขาได้เพราะอะไรเพราะว่าเราเป็นปลูกอินทรีย์นั่นเองเราไม่ใช้สารเคมีแต่ถ้าใช้สารเคมีก็อาจจะ รักษาได้นะอาจจะกำจัดได้โดยที่ไม่ต้องมารบกวนไม่ให้ทำให้ใบแหว่งแบบนี้นะเห็นไหมใบเขาจะแหว่งแบบนี้นะคะทุกคน ไม่เป็นไรนะแหว่งก็ไม่ใช่อุปสรรคนะคะ ก็กินได้นะคะกินได้ โอเคคุณวันก็มาอัปเดตให้สั้นๆเป็นแค่นี้นะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกแรงทุกเลิฟที่มีให้ช่องภรณ์สายเขียวมาโดยตลอดสายปลูกนะคะขอบคุณนะคะอย่าลืมทิ้งหัวใจ3ดวงให้ครูภรณ์นะแล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปให้ครูภรณ์ด้วยเด้อขอบคุณจ้าสวัสดีค่ะ